คำพื้นฐานภาษาไทยชุดที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กฎหมาย กตัญญู กบเลือกนาย กรณี กรรโชก กัน กร่อน กรรม กรรมสิทธิ์ กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิง กระดาษ กระโดน กระต่ายตื่นตูม กระตุก กระทั่ง กระทาย กระทิง กระแทก กระสวย กระเปาะ กระเพื่อม กรุงเทพ กราบเรือ กริ้ว กฤษณา กล กลมกลืน ฝึกอ่านเขียนเป็นประจำ คลังคำก็จะเพิ่มพูนนะคะ